ค่ะ มื้อนี้มาตามพ่อพจน์โค้งสุดท้ายด่วนด่วนเพิ่นว่าภูมิเจ้าที่ว่าให้ฝันเอาเพิ่นว่าเพิ่นก็ฝันดีคักฝันเห็นแต่คนตายเพิ่นว่าโค้งแรกก็ฝันเห็นคนตาย โค้งสุดท้ายก็ฝันเห็นแต่คนตายเพิ่นว่าความฝันพ่อพจน์จะเป็นแบบใดเฮามาลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อสุพจน์คร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
ว่าคือเก่าล่ะติ
ตายแต่กล้วย
ครับ ผมว่าตามพ่อสุพจน์โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
อ๋อ
FC ก็อยากให้ตามโค้งสุดท้ายงวดนี้ก็ฝันแปลกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แปลกอยู่ได้ว่าจังไหนวะเจ้ผู้เจ้าที่บอกว่าฝันเอา
เสียงลูกอีกแล้ว
ฝันเอากับแม่นอีหลีติเพิ่นก็บ่มาอีหลี
เสียงลูกหยาบๆเห็น
เออไอ้สัมภาษณ์แม่นโลดเลยเจ้
เห็นเบิ่งไหนบุ
เออ
น้องมื้อนึงฝัน คิ้วตีงึกงึกงึกไม่ถามเมียผู้ใดน้อสิเป็นอีกบ่โดนอาเข้าโรงพยาบาล
เออเป็นยังไงครับนักเป็น
เป็นวินเป็นเมียว่าซั่น
เออ
คิ้วตีสองมือมือสามแม่นโลด
มีผู้ป่วย
แม่น
ข้างใดได้เงินพอ
หายใจ
พอตายได้เงินเนาะ
แม่น
ไว้มีเลี้ยง
ของผัวนี่มีแต่เป็น
โอ้
คนคือทวงนี่ว่าลายมือกากบาทว่าฟันนี่มันแม่นอีหลี
จังแล้วว่าเอาเนาะกากบาทนี่เลยนะนั่นนั่นนี่เอ้เนาะอ่ะลองมาได้นะครับ
เออ แต่ว่าเส้นนี่ฝันแม่นมันแม่นบ่แต่ว่าก็
เออ
ใกล้เคียงนี่เนาะ
ครับใกล้เคียงดีเนาะเนาะ
ฝันยามใดก็คือจังคืออยู่คิ้วตีบ่ได้ก็คือจังเป็นจังซั่น
เออวันนี้ผู้มาฟันเราจะพอ
ว่าฝันเอามันบ่มาใกล้
มันมาไกลเลย
เออ
แต่ฟันฟันมาบอกว่างวดนี้ฟันเอาเด้อเจ้
แต่งวดนี้ฝันเอาเด้อ
เออ
ฝันนี่ให้เอาเฮาฝันนี่แต่คนตายเนาะให้ฝันก็ได้
เออครับฝันแรกพ่อฝันก็เห็นผู้ใดก็ฮะ
มันดอนคนตาย
ฝันแรกพ่อ คนตายกัน
แม่น
เห็นคนตายรุ่นรุ่นได้ป่ะครับ
รุ่นอ้าย
แล้วตายตอนอายุ
อายุ50กว่าปี53ปี
ห้าสิบสามปีเนาะ
แม่น
อืม
มันก็ตายได้ประมาณ20ปีแล้ว
ตายมาได้ยี่สิบปีแล้วบางคนก็เรียกว่าเราต้องหกสิบแปดแล้วท่านแต่ว่าเราเกิดพศตอนนั้นก็ว่าเราเกิด
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดปี
หกสิบห้าร้อยหกสิบแปดแม่นอยู่
เออเขาเจ้าโซโย
แม่นแม่นอยู่ก็สิถูกอยู่
แต่ว่าตัวเราตายพูดตายน่ะตายมาแล้วยี่สิบกว่าปีพุ่น
ห้าร้อย
แม่น
มันก็เลยตอนพอจำได้ว่าเพิ่นตายตอน
อายุ53 ปี
ห้าสิบสามปีเนาะ FC ก็ไปวางหกสิบแปดน้องแมนเด้อนะครับคือ
มันบ่แม่นแล้ว
เราตายไปหลายปีแล้ว
มันตายหลายปีแล้วแหม
เออนะครับเอาสิเป็นไรเอามาลงปัจจุบันไว้เด้
บ่ได้แล้วมันตายแต่โดนแล้ว
เพราะว่าคนตายตายแตะโดนแล้วเนาะอืม
แม่น
เขาก็เลยไปตีสี่ศูนย์
แม่น
ห้าศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์นาะพอเนาะแล้วก็สิมีลงอายุสามสิบห้าเอ้ยห้าสิบสามปี
เออ
เกิดพศสองพันห้าร้อยนะครับมันคือคลิปแรกเนาะวันนั้นเราว่าเอ้ยมาตามโพสสุดท้ายว่าพอเราจะฝันยังอีกบ่คุ้มเจ้าที่
ฝันก็ฝันทรงเก่าอีกคือเก่าเนาะ
เออคุ้มเจ้าที่จะมาบอกว่า
เออ
มันมาฝันไม่เป็นส่งเขาอีกเดี๋ยวพอ
ทรงเก่าอีกคนตายคือเก่า
เอา วันนี้เป็นผู้ชายเป็นหญิงเหรอพ่อ
มียิ่ง
เป็นแม่ยิ่งวะ
เออ
เพิ่นเป็นคน
มันมีอยู่ที่หกกับสี่สิยังอยู่ที่นี่ซั่น
เด้โอ้พอบอกดูดูนี่ว่าหกสี่เลย
จากคืองั้นว่า
โอเค
อันนี้บ่ได้มีบ่ได้อันนั้นก่อนเพิ่นว่าห้องเก่าเนาะ
เออเออ
อันนี้เพิ่นบ่บอกเนาะเพิ่นว่าฝันเอา
มันก็ มันก็บ่แน่เนาะ ออกตัวเก่าก็ได้
อืม
ออก มันก็บ่
อืม
อันนี้บอกไปก็สิหลายโตเนาะ
รู้ว่าออกตัวใด
เออ
แนวทางก็คือสิให้คักแน่แท้นี่ว่าเองเนาะ
เออแม่นนะครับ
เขาก็จับจุดบ่ได้จักสิฟางไหนเนาะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยมีแต่คนตาย
แม่น
ผู้แรกเป็น
มีศูนย์
ผู้ชาย
ผู้ชาย
วันนี้ไม่ยิ่ง
มันนี่เป็นมียิ่งตายแต่ว่าพ่อกระจายคือกัน
จากหมดทั้งสองน่ะ
อืม อันผู้ตายล่าสุดที่พ่อฝันทางไหนก็ลองมาฟังนะครับ
ก็คือจังเฮาย่างไปนี่แหละก็คือจังเขาเจ้ากับมาสองคนมาไม่ยิ่งนั่นแต่ว่าผู้ผู้อีกผู้หนึ่งบ่ตาย แต่ว่าผู้ผู้ผู้ที่เห็นน่ะผู้คนตาย
ครับ
ยิ้มมาเชื่อแต่บ่ปากนำกันพร้อมกันไว้
ครับ
เพิ่นว่าให้ฝันเอาว่าที่มันหกสี่หกศูนย์อีหลีติ
อืมหกสี่หกศูนย์
ผู้ชายในน้ำหกเนาะ
ครับ
ไม่ยิ่งสี่บัดนี้จะตายก็ได้ศูนย์ตัวบ่นี่
เออ
มีหกสี่ศูนย์อีก
หกสี่ศูนย์ที่พอมาพอมาหกสี่ศูนย์เนาะ
บ่ว่าตีเคียงไปเฮาสิเอาตัวใดซั่น
เจ้ เอาสีเที่ยงเนาะ
แต่ว่าก็มันก็มีสี่ศูนย์เนาะ
ครับ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แหละ
เดี๋ยวเราลงคลิปแรกมาก่อนเนาะ
แม่น
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์พอเป็นคนตายเนาะ
แม่น
เวลาเพิ่นเป็นมี
นี่
เป็นไม่ยิ่งว่าจะบ่ได้วงสี่ศูนย์เดี๋ยวนั้น
เออ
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 แสดงว่าฝันเข้ากัน
ถ้าว่าเพิ่นมายับนี่เนี่ยลักษณะหนึ่งเนาะ
กับไสกับคลิปแรกติ
แม่น
พอที่แรกลงสามอันสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์
แม่น
แล้วมีอายุผู้ตายผู้แรกเนาะ
เออ
บานนี้มาฟันนี่ไม่ยิ่งตายบานเนี่ย
เออ
ไอ้ถ้ามาเรียกให้เลยเนี่ย
ตายไปแล้วก็ซ้ำศูนย์แล้วเนาะ
เออ
อายุเขาก็บ่เอาแล้วเนาะแม่นบ่หั่น
ครับเอาซี่ก็ได้
ตายก็เป็นศูนย์
แม่นสี่ในน้ำยิ่งน้ำสี่เนาะ
เออถ้าว่าหรือเพิ่นมากัดในห้องเนาะ
จักแล้วก็ดิ
ลองเรียก
ก็แม่นสามตัวก็สิเป็นหกสี่ศูนย์แม่นซั่นเนาะ
เออเนาะเอาของสี่ศูนย์พี่หลอกมันก็ได้
เออ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่านี่คำว่าคนผู้เฒ่าว่าอย่าลืมเด้อผีบอกหนคนบอกขึ้นเป็นไดเอา
อืม เออ
เสี่ยวตัวหลังขึ้นหรือตัวหน้าขึ้นความหมายมันอยู่นี่เขาเจ้าว่า
เออ สามตัวเนี่ยหกสี่ศูนย์นี่ป่ะ
แม่น
อืม
แล้วเดี๋ยวสี่ศูนย์สี่หนึ่งตัวนี้บ่
เออ
กับหกศูนย์ไว้ติ
อืม อายุคนตายเท่าไหร่พ่อ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามเอาแม่นว่าอันนี้
ยิ่งสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเนาะเกิดพศสองห้าหนึ่งเก้าอ่ะ
อืม แม่น
สี่เจ็ดปีตายจักปีแล้ววะเนี่ย
สามปีเด้
ตายได้สักสามปีแล้วเนาะตอนตายอยู่สี่เจ็ดเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นยังมันมีสองคนบ่พ่อ
ยิ่งสองคน
ผู้หนึ่งคนเป็นผู้หนึ่งคนตาย
แม่นสี่ศูนย์ตัวตายแล้วก็ศูนย์เนาะ
หกสี่ศูนย์ไป เอาสี่ศูนย์ดูกันว่าสี่ศูนย์
แม่นเพราะมันมาลักษณะนี้เนาะ
สี่ศูนย์ไป
เอาก็สิเน้นที่สุดแล้วเนาะ
แม่น
ว่าก็ดูเรื่องของที่สุดเนี่ยเขียนเพิ่มไปสามตัวนี่เอาหกสี่ศูนย์ไป
ทางไอ้สามตัวนี่หกสี่ศูนย์ตัว
เออพอเราบอกดูเนาะ
แม่น
หกสี่ศูนย์
อายุคนตายมันยิ่งเนาะนี่คือฝันล่าสุดเนาะฝันเนี่ย
แม่น
อืมฝันล่าสุดนี่คือพอฝันเห็นมันยิ่งมามาสองคน
แม่น
เป็นไม่ยิ่งผู้ตายผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเป็นคนผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเป็นผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งตาย
แม่น
นะครับ มาสองคน
ผู้ว่าตายเห็นก่อน
โอ้
ว่านี่ผู้ตายนะเห็นที่หลัง
อืม
จังซี่นะ
ตัวบริยังมาพร้อมกันหรอวะ
อืม
โอ้คือว่าไงเห็นคนเปลี่ยนก่อนแต่ท่านโดนจะเห็นผู้ตายอย่างสวนมา
แม่น แม่นย่างน้ำก้นกันมา
โอ้เพิ่นว่าจังไดวะพ่อ
เออบ่ปากจักคน
เขาไปจะคนบ่
ย่างไปเออข่อยก็เหลียวเห็นก็ได้แต่เบิ่งซื่อ
อืมแต่ใจพอคือว่างวดนี้มีเมียก่อนมีคือเรามีศูนย์บ่ตามฟัง
มีศูนย์
ตามพ่อเว้าเนาะ
เพราะว่าก็ตายสองเที่ยแล้วดิ
เออคนตายสองเที่ยเนาะ
ตาย
อาจจะ
ผู้ชายก็ตายผู้หญิงก็ตายจังซี่แหม
เออ แต่ว่าคลิปแรกสี่ศูนย์
แม่น 50 60
ก็ หาศูนย์หกศูนย์ประมาณนี้เนาะลงเนาะ
แม่น
อืมมันก็เลยว่าศูนย์น้ำหนาเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม
วันนี้พอแล้วว่าเอองวดนี้เป็นไม่ยิ่งสักเอออาจจะมาย้ำเขาว่าเป็นสี่ศูนย์ก็ได้หรือว่าสำหรับมาขัดให้เด้
อืม
เพราะว่าควรเป็นสี่สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์
ผู้ชายตายแล้วเนาะแต่แต่ว่าผู้ชายฝัน
เออ
ฝันมาเห็นผู้หญิงมันก็สิหกสี่ศูนย์ไปสั่นตัวมันบ่หั่นสามตัว
อืม สามตัวเนาะเอาสั่นแล้วไม่ตุ้ยเฮาเนาะพอเนาะ
แม่น
หกสี่ศูนย์
เออ
ศูนย์สี่
กินสิพออันสิพอได้เนาะ
แม่นครับ เออ
เอานะครับนี่นะครับ พอแล้วว่าฝันสองเทียกับสองเทียฝันที่จะคนตายเนาะเดี๋ยวแรกก็ซื้อว่าจะลงเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์วันนี้เลยเลยมาบอกกันไหมเพราะว่าเอาศูนย์น่ะเป็นตัวตั้งเนาะเลยศูนย์เป็นตัวสี่หลักสิบ
แม่น
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับวันนี้เพราะว่าเอาอาจจะเป็นไอ้สามตัวอาจจะเป็นหกสี่ศูนย์ก็ได้นะครับ
แม่นเพราะว่าผู้ชายฝันเนาะ
ครับผม อายุคนตายนี่
เออ
สี่สิบเจ็ดปี เกิดพศสองห้าหนึ่งเก้านี่คือเป็นยิ่ง
เออ
นะครับ เป็นฟันล่าสุดด้วยนะครับฟันเนี่ยฟันโค้งสุดท้ายแล้ว เลยคิดว่าเลยเป็นเลขชุดนี้ละนะครับ
เจ้าที่มันมาไกลเดิงวดนี้เพิ่นบอกให้ฝันเอา
เพิ่นมาไกลเลยเพิ่นบอกให้ฟันเอา
เออ
โอ้ย
แต่เก่านี่มาโลด
ถ้าเขาจะมาบอกเนาะเนาะ
แม่น
แปลกเรื่องว่านี่เพิ่นบอกให้ฟันเอา
เออ
ถ้าฝันจะคนตายลองตีสอดกันเด้อนะครับ
อืมก็ลม
ฝันจะคนตาย
ลมลมเนาะ
คนแรกผู้ชายผู้สองเป็นไม่ยิ่ง
เออ
นะครับแต่ว่าตัวพอแล้วตีหกสี่ศูนย์ครับ
อ่ะลบ
เพราะว่าถามหลายๆคนผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ใส่น้ำหกยิงน้ำศูนย์น้ำสี่ตายแล้วก็เป็นศูนย์
ครับ ครับ
เพิ่นว่า
อาทิตัดหกสี่น้ำกันเลยเด้อนะครับถ้าพี่น้องตัดเด้อนะครับ
แม่แนวทางเบิ่งเอา
ครับ
วาสนาไผมันดิ
แม่นนี่พอนะ
เออมันมันให้ตรงเป๊ะมันสิบ่ถือก็บ่ถือดิ
เออ พอยินพอบอกอยู่ว่าจะที่มันวางในองค์กร
ฮะ
ศาสนาไฟมันหน่อยเจ้นะ
วาสนาไผมัน
เพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าข้องเขาข้องเขาเจ้
เออ
แต่ว่าเฮากับ
มันก็สิบอกตรงๆว่าไรเนาะ
อาแบบคนส่วนหลาย
เอาว่าเพื่อนมันก็จังคนทิ้งลูกเนาะมัน
เอาเงินอะไรได้เด้
เออ
โอ้ยจากที่เราก็สุขใส่ลูกหลานได้แล้วหลานบ่เก่งเนี่ย
มันก็บอกว่าฝันเลยกันฝันจังซี่ มันมันมีได้สี่ศูนย์เขาเจ้าว่า
อืม
เอามึงเด้อกันเข้าไปในบ้านมื้ออื่นนี่คนถามอีกเด้บ้าน
คนถามแตกแซวๆไป
อืม
แม่นได้ไป
เออ
ถามว่า
คือว่าก่อนพอไปเว่าเขาเจ้าเขาเจ้าถืออยู่เดียว
เขาเจ้าเคยถูกนำเนาะ
คือเมดบ้านมันแล้วพวกได้ทั้ง
งวดงวดสำคัญเนี่ย
เออทั้งตรงกับฟ้าโล่งเนาะฟ้าโล่งผู้ตาย
เขาเจ้าก็เคยถูกนำเขาเจ้าก็ถามเนาะ
อืม พอลงคนตายอยู่บ้าน
แม่น
โอ้มันท่วมตรงกันยังก่อนฮะลงฝาลงแต่ก่อนหรือฝาลงมา
ฟ้าโล่งพระเจ้า
หกสองอ๋อสองหก
สองหก อืม ผมว่าเพิ่นถามเลขเลขตัวใดงวดนี้แต่ว่าสองหกมีสองประเด็นเลยวางกินว่าตามเขาเว้ากันนั่น
เออ เออ
ระหว่างเลขสองกับเลขหกกับเลขหกสองตัวสีแรกเอาตัวใดเลยวางชี้
เออ ระวังหกหกกับหกสองก็
เออกับสองหก
ครับ
สองหกมีสองประเด็นมาบอกงานงวดก่อน
อืม
มันตีไปว่าเป็นบ้าน
ครับเขาก็ว่ามันนั่นเพิ่นบอกว่าเป็นตัวแล้วก็เลยว่าเอาเป็นตัวแล้วไปนั่นเนาะ
อืม
ก็เลยอ่านใส่กันว่า
สามสาม
เออ ว่ามือเนาะ
สามสองห้าที่
เออเพิ่นเนี่ยเพิ่นบอกเป็นตัวแล้วนะ
เออห้าสองสาม
เออ อันหกนี่พอไว้มาแต่ใส่ของมันแต่
ฮะ
พอว่ามาหกสองประเด็นเนาะ
ขับรถมาอันบ่
เออ
มันต่อเนื่องกันล่ะครับเพิ่นบอก
เออ
ผมขับรถสองคนขับจะเลือมา
เออ
จะมาหาพระพระรอก็ได้จ้างหาคันมันวางมันวางวัดก่อนเนี่ย
ครับ
มาแล้วสองถ่ายอีกสามมันวางสี่เนาะอันผมก็เลยว่าเฮาสองคนผู้ชายนี่
อืม
กับรถสองคันนี่เจ้าดิตีใส่ยังไหน
แสดงว่า พอเราบ่ได้บอกเรื่องรถทันเลยบ่หรือเว้าอยู่เราบ่ได้ฟัง
เบา
เว้าอยู่เนาะว่า
เออก็จ้างกันเลยนี่แหละสองคัน
เออ
แต่ว่าเพิ่นว่าจ้างหาคันแม่นว่าล่ะมันได้ขึ้นหนังสือเนาะ
อืม
กับพวกผมเนี่ยขับรถเทรลเลอร์มาอันบ่
เออ
นั่นล่ะในความฝันเด้บอกว่าหาพระนี่ล่ะ
ผมก็เลยตีทำนองนั้นเนาะ
แม่นก็มีคนตายไปหั่นแม่นบ่เขาห้องเก่ากันละ
แต่ว่าอยากจะเอาเป็นเลขเลขผู้เลขฝากว่าต้องไปตีหลายต้องไปไล่นั่นเนาะ
แม่น
วันนี้ พอฝันครั้งคือมีงานมาสองคน
แม่น
วันนี้ เอาตีเอาแบบเกียงๆแล้วนะว่าเนาะมันต้องยิงว่าตีผิดอีก
เออ
มีหญิงสองคน
มีงานมาคนละเทีย
แม่น
ที่แรกเป็นคน
ผู้ยั่งนี่ออกก่อนผู้ตายน้ำก้น
เออผู้ยั่งหนึ่งยางมาก่อนผู้ตายมายังมาต้องคน
แม่น
อืมจะมาเห็นพอว่าอย่างนั้น
แม่นวันนี้แนวทางเลยว่าผู้ผู้ฝันเป็นผู้ชายแม่นบ่ล่ะเอาตีใส่หกไอ้ยิ่งน้ำสี่ผู้ตายน้ำศูนย์จังซี่แหม
เออ เออ อืม
สี่ศูนย์
ประมาณนี้อะเนาะ
แม่น
เอาฟังจากพอคักเรื่องวันนี้
อืม
ฟังจากปากเราเด้อวันนี้เอาขอตัวเดียวน้ำเอาหกสี่นี่
อืม
อ๋อนะกับหกสี่
ตัดซะให้น้ำซะจะไว้ตัด
อืมแล้วแต่ผู้มักตัดใส่เอา
เออ
ตัวใดบ่มักก็อย่าเอาเนาะ
ครับ
ยังบ่หมดหลาย
อื อ่ะถามมักตัวใดก็เรียกเอาเนาะ
เออ
เอาเพิ่มเติมขอตัดหกสี่นั่นเลยว่าจะมาตัดดอก แต่ฟังก็เลยมันจอก็พอเอาเอาหลอดๆสุขำซะ
ว่าสิบ่ตัดให้มันออกเด้
เออหลอดๆสุขำหมายถึงว่าไม่ยิ่งเปลี่ยนยางมาก่อนผมผู้ตายยังเนาะตามหลังมา
แม่น
มาพอพอเนาะนะครับ ก็เลยตีว่า
YouTube
พอเราตีว่าผู้ชายกับหกยิงกับสี่
แม่น
คนตายกับศูนย์มันว่า
เออคำผู้เฒ่าว่าแต่ก่อนบ่
ครับ
ใส่ในน้ำนึน้ำหก
อืมก็เลยมาไล่หักแล้วเอามาตัดหกสี่ห้ามแล้วออกอีกก็ได้ก็เลยหกสี่น้ำตัดให้พร้อมเลย
แม่น
ที่แรกว่าสิมาตัดดอกหกสี่ศูนย์เลยฟังพอแล้วบอกเอาเอามันหลอนๆขึ้นมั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 นบ่ฟังมาหลอดอะไร มันเลยบ่ได้เนาะ
เออเดี๋ยววัฒนามีเนาะ
วันเนี้ย ครับวันนี้วัฒนามีอยู่ดอกมั้งนะผู้ใดมาติดศูนย์กะ
กันวัด เออ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เด้อนะครับ
ตัดใส่เบิ่งเอา
ผู้ใดมักอายุกับสี่เจ็ดปีเกิดพศสองห้าหนึ่งเก้าส่วนพอเราตีเองหกสี่ศูนย์เนาะก็เลยตัดให้หกสี่น้ำนะครับ ตัวหนึ่งส่วนพี่น้องมักสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็มีอยู่แล้วเนาะเอาให้โชคขมันน้ำพอสุขคนเด้อนะครับทุกวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณคุณพอลาเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ